ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชอาจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 1 ธันวาคมถึง 15 ธันวาคมนะคะ ปี 2565 ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคำทำนายค่ะของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะคะเกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 14 ธันวาคมก่อนอื่นเลยค่ะ ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ที่รับฟังอาจารย์อยู่นะคะ ชาวพิจิกคะตั้งจิตอธิษฐานนะ อธิษฐานในเรื่องของความสำเร็จต่างๆ ที่คุณปรารถนานะคะ ให้เกิดขึ้นในดวงชะตาของตนเองนะคะ ทั้งเรื่องของการงาน การเงินความรัก โชคลาภความสำเร็จปลายปีนี้ค่ะดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไร ตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันอาจารย์สับไพ่ทั้งหมด 9 ครั้ง เลือกไพ่ทั้งหมด12 ใบ 12 ตำแหน่ง ตามตำแหน่งของจักรราศีชาวราศีพิจิกท่านใดพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะ 9 ครั้งนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นค่ะ เลือกไพ่12 ใบค่ะ 12 ตำแหน่งนะคะ การทำนายแบบนี้นะคะ อาจารย์บอกเสมอนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไป ไม่ได้เจาะจงนะคะ ว่าเป็นดวงชะตาท่านใดถ้าหากว่าชาวราศีพิจิกท่านใดที่รับฟัง อาจารย์อยู่แล้วก็ต้องการทำนายดวงส่วนตัวกับเรื่องราว กับคำถามกับปัญหาต่างๆ ต้องการแนวทางการใช้ชีวิต แล้วก็ต้องการเช็คดวงตัวเองนะคะ ในช่วงปีหน้าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเคค่ะ อาจารย์เลือกไพ่มาครบแล้วนะคะ 12 ใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าไพ่ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ คุณเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำนะ ความเป็นน้ำทำให้คุณเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนเก็บรายละเอียดเก็บความรู้สึกบทจะไม่แสดงออกก็ไม่แสดงออกเลยนะคะ นิ่งใจเย็นปรับตัวเก่งเข้ากับทุกคนได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไพ่ประจำราศีพิจิกคือไพ่ The Death นะคะ ถึงบอกว่าเวลาจะนิ่งก็นิ่งเลยไม่แสดงออกแต่ถ้าเวลาโมโห หรือโกรธเมื่อไหร่เนี่ยบางทีก็ควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ค่อยอยู่นะคะ ก็อาจจะแบบมีปะทะคารมกันได้นะคนอารมณ์แรงนะ แล้วก็เป็นคนนักสู้ค่ะ เป็นนักต่อสู้ที่ไม่ยอมแพ้อะไรด้วยนะคะ นี่คือความเป็นจุดเด่นของไพ่ประจำราศีแล้วก็ธาตุกำเนิด ท่านใดที่ต้องการเจาะลึกในเรื่องของนิสัยตัวตนของคุณนะคะ ก็ไปติดตามรับฟังคลิปที่อาจารย์ทำไว้ได้เลยนะคะ นิสัยตัวตนจุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละราศีอาจารย์ทำเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ ไปฟังเอานะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเริ่มต้นจากตัวตนนะคะตำแหน่งที่1เนี่ยชาวราศีพิจิกนะคะในสถานการณ์ของคุณในช่วงต้นเดือนธันวาคมค่ะตำแหน่งที่1 ใบแรกเป็น1ถ้วย1คือตัวตนนะแล้ว1ถ้วยนะ1ถ้วยคือตัวตำแหน่งที่1คือตัวตน1คือการเริ่มต้นและถ้วยคือเรื่องของโอกาสความสุขความหวังอะไรที่เราปรารถนาที่เรารอคอยอยู่เราจะได้รับเรียกได้ว่าสถานการณ์ในช่วงนี้ค่ะชาวราศีพิจิกคุณจะได้รับโอกาสที่ดีอะไรบางอย่างพบช่องทางพบโอกาสพบสิ่งที่คุณรอคอยและก็ได้รับมามีใครบางคนหยิบยื่นโอกาสช่องทางบางอย่างให้คุณในช่วงระยะเวลานี้จะได้รับโอกาสที่ดีนะเปิดใจนะคะแล้วก็มองหารอบตัวนะคะช่วงเวลานี้ดวงชะตาเปิดทางมีเรื่องดีๆกำลังเกิดขึ้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะที่ทางการงานนั้นเป็นอย่างไรค่ะตำแหน่งการงานของคุณนะคะในช่วงต้นเดือนธันวาคมค่ะตำแหน่งที่10การงานคุณได้ไพ่อัศวินเหรียญถ้าอัศวินเหรียญมาเนี่ยอาจารย์มองว่า คุณอยู่ในช่วงของการวางแผนน่ะเหมือนกับว่ามองเห็นลู่ทางไงนะคะว่าจิตใจมุ่งมั่นนะคะสายตามองไปที่เหรียญแล้วก็มองตรงออกไปนั่นหมายถึงว่าคุณกำลังคิดวางแผนเตรียมการมองเห็นลู่ทางอะไรบางอย่างอาจจะเป็นโอกาสที่มีใครบางคนหยิบยื่นให้นะแล้วคุณก็ได้ลงมือทำเรียกได้ว่าใครกำลังรอในเรื่องของผลลัพธ์ด้านการงานสมัครงานติดต่องานติดต่อโปรเจกต์ต่างๆหรือนำเสนออะไรไว้ในช่วงระยะเวลาในเรื่องของการกระทำการงานมีโอกาสที่จะได้รับข้อเสนอที่ดีมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะเหรียญเต็มไปหมดเลยหรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ คนในครอบครัวก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของงานที่แบบคุณเคยทำมาก่อนแล้วคุณมีประสบการณ์คุณมีความถนัดคุณมีความเชี่ยวชาญหรือเป็นลักษณะการวนกลับไปทำสิ่งเดิมๆอาจจะหมายถึงไปยังบรรยากาศเดิมๆที่ทำงานเดิมๆคุณได้วนกลับไปอีกครั้งหนึ่งไปเจอผู้ร่วมงานเก่าๆไปเจอหัวหน้างานเก่าๆมีการชักชวนมีการมอบโอกาสเหล่านี้ให้เชิญคุณมาหรือไม่ก็เรียกได้ว่า นำเสนอให้คุณได้มาทำงานที่นี่เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่คุณจะได้กลับไปปรับบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการกระทำด้านการงานเป็นโอกาสที่ดีที่จะเริ่มต้นลงมือทำและครั้งนี้ค่ะอาจารย์มองว่ามีความสำเร็จเพราะตำแหน่งการงานการกระทำเนี่ยเหรียญมากมายเต็มไปหมดโฟกัสที่ผลลัพธ์เลยค่ะว่าคุณต้องการอะไรปรับแก้ไขถึงแม้ว่า เรากลับไปทำสิ่งเดิมๆที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้มีความสุขหรือไม่สำเร็จเท่าไหร่และครั้งนี้ค่ะคุณจะได้รับโอกาสที่ดี ที่จะได้เริ่มต้นลงมือทำและกลับไปปรับแก้ไขรออะไรอยู่ก็จะได้รับสิ่งนั้นแล้วก็ทำให้มันดีกว่าเดิมอ่ะคุณจะมีผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมมีความสำเร็จเกิดขึ้นด้วยตัวคุณเองเหรียญมาเยอะแยะเลยนะต่อไปเราดูเรื่องของรายรับการเงินรายรับรายได้นะคะคุณได้ไพ่9ถ้วยมั่นใจอ่ะเห็นไหม ท่าทางของคุณมีความมั่นใจพึงพอใจมั่นใจในความรู้ความสามารถของตนเองว่าช่วงเวลานี้คุณสามารถทำแบบไหน แล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีด้านการเงิน คุณมีความภูมิอกภูมิใจอะนะแล้วก็เชื่อมั่นตัวเองว่าทำสิ่งนี้นะในเรื่องของการงานจะมีในเรื่องของการเงินที่ดีเกิดขึ้นรายจ่ายมีนะแต่อาจารย์มองว่าเป็นการจ่ายในเรื่องของงานเลี้ยงสังสรรค์อาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างอาจจะมีเรื่องดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นภายในครอบครัวและก็มีในเรื่องของการใช้จ่ายเงินอะไรบางอย่างออกไปเป็นการเติมเต็มความสุขนะจ่ายออกไปเพื่อเติมเต็มความสุขให้กับคนในครอบครัวมีโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆนะคะหรืออาจจะหมายถึงมีโอกาสที่คุณจะได้บุตรหรือมีบุตรหรือมีข่าวดีเกิดขึ้นภายในครอบครัวเนาะเป็นเรื่องดีๆนะคะเด็กถือถ้วยมาเนี่ยหมายถึงตำแหน่งบุตรบริวารหรือการลงทุนมีโอกาสที่จะได้รับใครก็ตามที่รอการมีบุตรคุณมีโอกาสที่คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณใฝ่ฝันรอคอยมาตลอดหรือไม่ก็มีช่องทางมีโอกาสที่จะได้จังหวะบางอย่างแล้วก็ได้รับโอกาสที่ดีมีข้อเสนอที่ดีมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงินหรือสิ่งที่รอคอยอยู่ ก็ได้รับโอกาสมาถึงแล้ว เรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมายเปิดใจเตรียมพร้อมรับเรื่องดีๆที่กำลังเข้ามาในช่วงปลายปีนี้นะคะต่อไปเรามาดูเรื่องของความรักกันค่ะความรักคนมีคู่ไพ่ The Love ขึ้นอ่ะหมายถึงช่วงเวลานี้ค่ะความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปในลักษณะของการเติมเต็มซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่าง เขาเรียกว่า love เนี่ยเหมือนกับว่ามีความสึกพึงพอใจอ่ะคอยเติมเต็มความสุขปรารถนาซึ่งกันและกันห่วงใยกันนะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าถ้า love มาเนี่ยระวังเรื่องของอารมณ์แปรปรวนอยู่บ้างนะระวังเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบางทีอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งมีความปั่นป่วนมีความหงุดหงิดมีความเอาแต่ใจตัวเองอยู่บ้างในเรื่องของคนรักคู่ครองเพราะฉะนั้นก็ใส่ใจดูแลหน่อยละกันค่ะเพราะว่าไพ่ The Love เนี่ยเป็นลักษณะของความปรารถนาเราก็ต้องการให้คนรักของเรามีความสุขก็คอยเติมเต็มกันแล้วก็เรามาระวังเรื่องของการสื่อสารนิดนึงละกันนะคะแต่ดู โดยรวมแล้วดูในทิศทางที่ดีนะคะคนโสดล่ะคะ คนโสดมีโอกาสพบใครบางคนที่ถูกใจนะและอาจจะอายุน้อยกว่าหรือมีลักษณะท่าทางที่อ่อนเยาว์กว่ามาคอยเติมเต็มมาคอยมอบความสุขมาคอย support ดูแลให้กำลังใจกับเราทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยกลายเป็นคนเรียกว่ารักมีรักความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะก็สังเกตดูแล้วกันนะคะว่าช่วงเวลานี้มีใครบ้างที่เข้ามาความรักค่อนข้างสดใสนะทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่ค่ะแต่คนมีคู่ระวังเรื่องอารมณ์แปรปรวนนะ ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพร่างกายและสิ่งที่ควรระมัดระวังช่วงนี้สุขภาพร่างกายให้ระวังนิดนึงละค่ะมันจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้คุณต้องแบบเจ็บๆออดๆแอดๆหรือไม่ก็แบบมีการล้มป่วยอยู่บ้างนะเป็นลักษณะของการปวดหัวเวียนหัวหรือเป็นลักษณะของแบบอาการเพลียๆอยากนอนอยากพักผ่อน ก็ขอให้แบบถ้าเรารู้สึกว่าร่างกายเราไม่ไหวต้องการพักผ่อนก็นอนหลับให้เต็มที่เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราฝืนไปไม่ได้ส่งผลดีนะคะสุขภาพร่างกายมาเป็นอันดับแรกนะคะและเดี๋ยวการเงินทุกอย่างมันจะมาเองระวังโรคที่เคยเป็นหายหายอาจจะกลับมาระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับโรคกระเพาะอาหารโรคกรดไหลย้อนที่แบบว่าบางทีนอนหลับไม่ได้เต็มอิ่มเนี่ยโรคกรดไหลย้อนต้องระมัดระวังช่วงนี้หากว่ามีความลับอะไรอยู่เนี่ยพูดคุยกับคนรักให้เข้าใจพูดคุยกับคนที่เรารู้สึกกังวลใจ เรียกได้ว่าช่วงเวลานี้อะไรก็ตามที่ถูกปกปิดไว้จะถูกเปิดออกระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารกับผู้ใหญ่ที่มีอำนาจ การปะทะคารม การมีความไปเกี่ยวข้องกันไม่ว่าจะทำงานร่วมกันหรือการสื่อสารร่วมกันกับคนที่มีอายุมากกว่า ดูแล้วมีอำนาจ ดูแล้วดูแบบดูหดเรียกว่าจะดูใจร้ายหรืออารมณ์ร้อนๆหน่อย ให้ระมัดระวังเนาะต้องระมัดระวังต้องรอบคอบนะทำอะไรต้องตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ปิดบังอยู่ก็รีบไปแก้ไขซะหากเป็นเรื่องที่ไม่ดี อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพราะใจเราเนี่ยมันจะกังวลและทำให้ลมป่วยลงได้นะคะ และนี่นะคะก็คือดวงชะตาของชาวราศีพิจิกที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะ ก็ขอฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์นะกดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรัก แล้วกลับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้ มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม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  เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้ และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อ คือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่1นะคะจากหลักสูตรที่1มาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะ มั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้ ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะ เรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์ส2คอร์ส2ก็ทำได้จริงค่ะ เพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้ แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ